Hey everyone สวัสดีครับ ผมชื่อทิมมี่นะฮะ แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำน้ำหอมฤดูร้อนสำหรับนักศึกษานะครับ แล้ววิดีโอนี้จะแตกต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าอาจจะมันจะไม่ใช่ top 5 หรือ top 10 นะครับ มันจะเป็นตามสถานการณ์มากกว่าว่าสถานการณ์แบบนี้ควรใช้น้ำหอมตัวไหนบ้างนะครับ แล้ววันนี้เราจะแบ่งออกเป็น 3 สถานการณ์ด้วยกันนะครับ สถานการณ์แรกก็คือในห้องเรียนหรือว่าเข้าประชุมเข้าอะไรต่างๆ นานา สถานการณ์ที่ 2 คือ nights out ก็คือออกไปเที่ยวข้างนอกกับเพื่อนไม่ว่าจะเป็นกลางคืนก็ได้ไปผับก็ได้หรือว่าเที่ยวกลางวันก็ได้นะฮะเหมือนกัน แล้วก็สถานการณ์ที่ 3 ก็จะมี dates คือน้ำหอมที่ใช้สำหรับการออกเดทนั่นเองนะครับ แล้ววันนี้เรามาเริ่มเลยดีกว่าที่น้ำหอมใช้ในห้องเรียนหรือในห้องประชุม ในห้องเรียนหรือห้องประชุมนะผมมีน้ำหอมแนะนำ2ตัวด้วยกัน และ 2 ตัวนี้ก็คือ Bleu Chanel กับ Prada L'Homme สองตัวนี้ครับบอกเลยว่าใช้ได้ในทั้งในห้องเรียนและห้องประชุมเหมือนกันนะฮะมันเป็นกลิ่นที่เป็น 2 กลิ่นที่มีความ professional อยู่ในตัวด้วย แล้วก็ยังมีนอกจาก professional แล้วก็ยังมีความ playful ความน่าเล่นอยู่ในตัวเหมือนกันทำให้เหมาะมากสำหรับนักศึกษานะครับ อย่าง Bleu Chanel ตัวเนี้ยคือบอกเลยว่าเป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายมากๆ ใช้ง่ายดูเป็นงานเป็นการดีนะครับ แล้วแต่ยังมีความเป็นวัยรุ่นความเป็นเด็กอยู่ในตัวเหมาะมากๆสำหรับการใช้ในห้องเรียนนะครับ อีกตัวหนึ่ง Prada L'Homme ตัวนี้นะฮะผมบอกก่อนเลยว่าใช้กับสูทนะฮะใช้ในห้องเรียนก็ได้ แต่ว่าใช้กับสูทดีกว่า เพราะตัวนี้มันมีกลิ่นที่ออกหรูหรามากกว่า Bleu Chanel ทำให้ตัวนี้เหมาะมากสำหรับการใช้กับสูทใช้ไปงานอีเวนต์ใช้ไปเข้าประชุมอย่างเงี้ยฮะตัวนี้เหมาะมากๆนะครับสำหรับการใช้ในห้องเรียนกับห้องประชุม Bleu Chanel กับ Prada L'Homme สถานการณ์ต่อไปนะครับคือสถานการณ์ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า night out หรือว่าการออกไปเที่ยวนั่นเองไม่ว่าจะเป็นเที่ยวกลางวันเที่ยวกลางคืน เที่ยวผับเที่ยวบาร์หรือไปร้านอาหารอะไรก็ตามกับเพื่อนๆนะครับผมก็มี 2 น้ำหอมเหมือนกันที่จะแนะนำในวันนี้ ตัวแรกก็คือ Allure Homme Sport Eau Extreme และตัวที่ 2 ก็คือ Acqua di Gio Profumo ตัวนี้นะครับใช้ตอนไปเที่ยวเวลากลางวัน ตัวนี้ใช้ตอนกลางคืน Allure Homme Sport Eau Extreme ทำไมถึงใช้ตอนกลางวัน เพราะว่าตัวนี้กลิ่นอาจจะติดทนไม่ดีนักนะครับผมแต่ว่าช่วงชั่วโมง 2 ชั่วโมงแรกเนี่ย 2-3 ชั่วโมงแรกนี่กลิ่นมันจะกระจายตัวดีมากๆ แล้วมันเป็นกลิ่นที่ผมบอกได้เลยว่าผมได้คำชื่นชมมากที่สุด ถ้านับน้ำหอมประมาณ100ขวดที่อยู่ในคอลเลกชันของผมเนี่ยตัวเนี้ยได้คำชื่นชมมากที่สุด แล้วคำชื่นชมส่วนใหญ่จะมาจากการใช้ตอนกลางวันนะฮะแนะนำมากมากมากเป็นน้ำหอมที่เป็นหนึ่งในตัวโปรดของผมเลยก็ว่ากันนะฮะ Allure Homme Sport Eau Extreme จาก Chanel นะครับ แล้วก็ Acqua di Gio Profumo ทำไมตัวนี้ถึงใช้ตอนกลางคืน เพราะว่ามันมีโน้ตของ patchouli กับ incense อยู่ 2 โน้ตนั้นเป็นโน้ตที่ทำให้รู้สึกเหมือนว่าตอนดมแล้ว จะรู้สึกว่ามันเหมาะสำหรับการใช้ตอนกลางคืนครับ มัน fresh แต่มันไม่ได้ fresh ขนาดใช้ตอนกลางวันได้ คือมันก็ใช้ตอนกลางวันได้แหละ แต่พอดมแล้วคุณจะรู้สึกว่าเออมันก็เหมาะกับตอนกลางคืนมากกว่าจริงๆ แถมตัวนี้ติดทนนานกว่า สมมติตอนคุณไปบาร์ไปผับหรือออกไปเที่ยวข้างนอกกับเพื่อนเนี่ย คุณอยู่ข้างนอกนานอยู่แล้วถูกไหมฮะ นานมากบางทีอยู่ทั้งคืนเลย จบที่บาร์ก็ไปต่อห้องเพื่อนเลยมานะอยู่ทั้งคืน ตัวเนี้ยจะช่วยคุณอยู่ทั้งคืนได้ ตัวนี้ไม่สามารถทำได้นะฮะ ตัวนี้ติดทนนานกว่า สามารถใช้ตอนกลางคืนได้ดีกว่า เยอะนะฮะสำหรับการเที่ยวกลางคืน เที่ยวกลางวันนะฮะ Allure Homme Sport Eau Extreme กับ Acqua di Gio Profumo ต่อมาสถานการณ์ที่ 3 และสถานการณ์สุดท้ายนะครับ คือการออกเดท การออกเดทสำคัญมากนะครับกับการใช้น้ำหอมนี่เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือคุณเนี่ยจะแตกต่างกับผู้ชายคนอื่นที่เธอเคยออกเดทมาก่อน ถ้าผู้ชายคนอื่นไม่ค่อยใช้น้ำหอมกัน หรือใช้น้ำหอมที่มันดมแล้วมีกลิ่นแบบเอ๊ะเนี่ยไม่มีความพิเศษมากนะครับ คุณจะแตกต่างมากมากมากแล้วก็ผมก็มี 2 ตัวเหมือนกันสำหรับสถานการณ์นี้นะฮะ ชอบให้คนมีตัวเลือกก็เลยเลือก 2 ตัวนะครับ สองตัวนี้ก็คือ Dylan Blue จาก Versace แล้วก็ La Nuit de L'Homme จาก Yves Saint Laurent นะครับสองตัวนี้ เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ใช้ตอนกลางวัน ตัวนี้ใช้ตอนกลางคืนนะครับ Dylan Blue ทำไมใช้ตอนกลางวัน มัน fresh มัน fresh มาก แล้วกลิ่นตัวนี้ครับ มันจะคล้ายๆน้ำหอมจาก Dior ชื่อ Dior Sauvage นะครับ หลายๆคนที่เมืองไทยตอนผมคุยด้วยแล้วบอกว่า Sauvage เป็นกลิ่นที่แรงไป มันฉุนไป ทีนี้ผมฟังอย่างนั้นผมก็เข้าใจนะครับ เพราะว่าเมืองไทยนี่จริงๆ มันเป็นเมืองที่อากาศร้อนมากๆ 1 2แล้วมันชื้นมากด้วยนะฮะทำให้น้ำหอมที่กระจายตัวดีเกินไป หรือว่าฟุ้งเกินไป มันอาจจะทำให้แบบ คือมันฟุ้งเกินแล้วมันก็ทำให้เกิดอารมณ์ปวดหัวได้สำหรับตัวเราเองแล้วคนรอบๆข้างได้ ผมก็เข้าใจนะครับ ตัวนี้กลิ่นคล้ายๆ Dior Sauvage นะครับ แต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่เบากว่าที่ใช้ง่ายกว่า แล้วก็กลิ่นดูดมแล้วดูเหมือนเยาว์วัยมากกว่า Dior Sauvage เยอะนะครับ ผมแนะนำมากสำหรับการออกเดทตอนช่วงกลางวันนะครับ Dylan Blue จริงตัวนี้ใช้ออกเดทกลางคืนก็ได้แหละครับ จริงซื้อขวดเนี้ย ก็ได้จบพอนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้น้ำหอมออกเดทตอนกลางคืนที่เด่นจริงๆนะผมแนะนำเป็น La Nuit de L'Homme La Nuit de L'Homme ตัวนี้ ขึ้นชื่อเลยว่าตอนโดนเปลี่ยนสูตรบ่อยมาก ตอนมันออกมาปี 2009 นะครับมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะแรงพอสมควร และตัวนั้นคือตัวที่คนชอบมากๆ รุ่นของปี 2016 นะครับ การกระจายตัวเริ่มไม่ค่อยดีนะ การติดทนก็เริ่มไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าส่วนดีของอันนั้นคือมันเริ่มใช้ในฤดูร้อนได้แล้ว เพราะว่าสูตรเก่ามันแรงเกินไปสำหรับการใช้ฤดูร้อนนะฮะ ตัวนี้ เหมาะมากสำหรับฤดูร้อนตอนกลางคืน มันเป็นกลิ่นที่ รู้เลยว่าที่อเมริกาเนี่ยมัน legendary ในความเซ็กซี่ของมันมากๆ แล้วตอนคุณดมคุณจะรู้สึกเลยว่ามัน คือมันหอมมากจริง ๆ มันหอมจนแบบ คือคุณหยุดดมไม่ได้อะดมตรงนี้รู้เลยว่าหยุดดมไม่ได้ แล้วก็ผู้หญิงหลายๆคนชอบกลิ่นนี้มากๆนะครับ ผมให้ผู้หญิง rate กลิ่นนี้ เพื่อนผมหลายๆคนให้สกอร์ประมาณ 8.5 หรือ 9 เต็ม 10 เกือบทุกคนเลย คือมันเป็นกลิ่นที่หอมแล้วก็ legendary มากๆนะครับ ที่อเมริกานี้แล้วก็ที่เมืองไทยผมไม่ทราบว่ามีคนใช้เยอะขนาดไหนนะครับ แต่ลองดูสำหรับการออกเดทตอนกลางคืนนะครับ ผมว่าไม่มีตัวไหนดีกว่าตัวนี้แล้ว แล้วก็ตอนกลางวัน Dylan Blue นะครับสองตัวนี้สำหรับการออกเดทช่วงฤดูร้อน ก่อนปิดท้ายนะครับ ผมมีน้ำหอมอีก 2 ตัวที่จะมาแนะนำให้นะครับ แต่ว่า 2 ตัวนี้ที่มันไม่ได้อยู่ใน list จริงๆ ก็เพราะว่ามันหายากที่ประเทศไทย แล้วผมก็เข้าใจว่านักศึกษาหลายๆคนเขาก็ไม่ได้มีเงินเยอะถูกไหมครับ และยิ่งน้ำหอมที่หายากในเมืองไทยเนี่ยมันก็จะยิ่งส่วนใหญ่แล้วมันก็จะยิ่งแพง 2 ตัวนี้ก็คือถ้าหาได้นะครับ ค่อยซื้อถ้าหาไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งไปหานะครับ ตัวอื่นที่ผมแนะนำมาเนี่ยมันก็ดี ดีมากๆแล้วเหมือนกันนะฮะคือไม่ต้องวิ่งไปหา 2 ตัวนี้ แต่ว่าถ้าหาเจอนี่แนะนำมากๆนะครับสองนี้คือ First Instinct จาก Abercrombie Finch กับ Ultra Zest จาก Thierry Mugler นะฮะตัวนี้เหมาะมากสำหรับการเที่ยวกลางวันนะครับ เที่ยวกลางวันนี้คือมันเซ็กซี่มากๆเลย มันเป็นกลิ่นที่เท่ cool แล้วก็แบบ คือมันมี character เป็นของตัวเองนะเป็นกลิ่นที่ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนะครับ เหมาะมากสำหรับการเที่ยวกลางวัน ตัวนี้เหมาะมากสำหรับการเที่ยวกลางวันเหมือนกัน แต่ว่าใช้ข้างนอกนะฮะอ่ะตัวนี้ใช้ข้างในเพราะว่ากลิ่นมันเบา มันไม่ offensive มันไม่กวนใคร ตัวนี้ใช้ข้างนอกเพราะกลิ่นมันแรงนิดนึง ถ้าใช้ข้างในแล้ว อยู่เหมือนอยู่ในห้องเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนอยู่ใกล้ๆเขาอาจจะรำคาญได้ แต่มันเป็นกลิ่นที่ หอมมากๆ และไม่เหมือนใครตรงที่ว่ามันกลิ่นมันมี กลิ่นเหมือนไอติมส้มนะเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ไอติมส้มนะมันหอมมันส้ม citrus แล้วก็ creamy มันไม่เหมือนใครจริง ๆ เลย ผมไม่เคยดมกลิ่นไหนที่เข้ามาคล้ายตัวนี้เลยแม้แต่กลิ่นเดียวนะครับ ถ้าหาได้ ซื้อเลยนะฮะดีมากๆสองตัวนี้นะครับ ถ้าหาไม่ได้อย่างที่ผมบอกไม่ต้องเป็นห่วงตัวที่ผมแนะนำมาดีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าหาได้เมื่อไหร่นะครับ หยิบมาเลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน Alright everyone วันนี้ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับวิดีโอรีวิวน้ำหอมของผม ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับที่มาชมในวันนี้แล้วก็ผมมีกลุ่ม Facebook อยากบอกอีกทีมีกลุ่ม Facebook ด้วยนะครับสำหรับคนที่รักน้ำหอมมาแชร์ ว่าวันนี้ใช้อะไรมาขายน้ำหอมมือ 2 ก็ได้นะครับ แล้วแต่กันมาคุยเรื่องน้ำหอมกัน ลิงก์อยู่ที่ข้างล่างใน description นะครับ มาจอยกันได้แล้ว วันนี้ Have a good day, guys. See you next time and a peace. Bye.